สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดลองใบตัดเหล็ก sumo 3 แบบนะครับผมก็จะมีรุ่น GP นะครับแล้วก็ Super Cut แล้วก็ Fast Cut นะครับผมก็จะมีใบสีน้ำเงินนะครับสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับผมนำมาทดลองให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็ทดลองใบตัดสีดำก่อนนะครับของ Fast Cut นะครับผม ตัวเหล็กที่ผมมาทำการตัดให้รับชมนะครับก็เป็นเหล็กหนา6 มิลนะครับเป็นท่อขนาด8 นิ้วนะครับผม ก็ มาทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับว่าใบตัด sumo ตัวไหนนะครับจะตัดเหล็กได้คมแล้วก็ได้งานมากกว่ากันนะครับก็ดูใบสีดำนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น Fast Cut นะครับ ขอบตัวใบสีทองนะครับผม ก็ใบตัด sumo นะครับผมจะใช้งานเป็นประจำนะครับผม ก็จะมาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันจะตัดเหล็กได้ดีกว่ากันนะครับเนี่ยตัวนี้ใบตัดนี้นะครับก็หมดไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมา ใบต่อไปนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นใบตัดของ GP นะครับผม ใบตัดตัวนี้ครับก็ราคาไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับในเรื่องราคานะครับผมแต่เรื่องความคมเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับผม ทดลองดูนะครับผมตัวนี้ ใบตัด sumo รุ่น GP นะครับ เวลาตัดเหล็กนะครับเราต้อง ตัดเหล็กให้ไฟกระเด็นเข้าหาตัวแบบนี้นะครับผมจะช่วยให้เรา ทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับผมเนี่ยหลายๆคนบอกว่าตัดไฟออกดีกว่านะครับผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับ การตัดเหล็กแบบนี้คือ ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ ใบตัด GP นะครับหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ได้ เนื้องานที่ตัดออกมา น้อยกว่าใบตัดสีดำนะครับเกือบคืบนะครับผม ใบตัดของฟัดคัตจะตัดได้เยอะกว่านะครับ ใบสุดท้ายนะครับก็ ใบตัด Super Cut นะครับผมสีเขียวนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ทำขึ้นมาให้เพื่อนๆช่างได้รับชมนะครับ ได้ตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ เวลาเราจะซื้อใบตัดไปใช้งานเนี่ย เราควรจะซื้อใบตัด ยี่ห้อไหนดีนะครับ ไปใช้งาน ที่จะตัดเหล็กได้เนื้องานมากที่สุดนะครับผม ในเรื่องราคาเนี่ยมันแตกต่างกันไม่กี่บาทนะครับผมแต่เรื่องความคมเนี่ยแตกต่างกันอย่างมากนะครับ ผมก็เลยทำคลิปขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับ จากที่ผมตัดเหล็กมาเนี่ย ผมจะแนะนำเพื่อนๆตลอดว่าใบตัด sumo สีเขียวตัวนี้นะครับ ตัด ชิ้นงานได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าใบตัดตัวนี้นะครับ ก็มีของปลอมนะครับ ต้องเลือกซื้อดีๆนะครับ ผมเคยทำคลิปวิดีโอเรื่องของจริงของปลอมลงไปให้รับชมแล้วนะครับผม นี่ครับใบตัดสีเขียวนะครับ ตัดท่อหนาๆแบบนี้นะครับ ได้เกือบรอบท่อนะครับผม เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ก็จะขาดแล้วนะครับ นี่ถ้าไม่ติดกาดนะ ขาดแน่นอนครับ อันนี้มันติดกาดแล้วก็เลยตัดได้ไม่เต็มที่แล้ว นี่ครับ อีกนิดเดียวก็จะขาดแล้วนะครับ ผมก็สรุปเลยนะครับ ใบตัด Super Cut นะครับ สีเขียวเนี่ยตัดงานได้เยอะกว่านะครับ ผมรองลงมาก็ใบตัด Fast Cut สีดำนะครับ ส่วน GP นะครับ ได้น้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับ ผม ก็เนี่ยครับตัดสินใจเอาครับ ใครจะเลือกซื้อใบตัดตัวไหนไปใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ